ไปดูควันหลงของศึก AIS Futsal Thailand League กันหน่อยนะครับหลังจากที่ชลบุรีบลูเวฟซึ่งเป็นแชมป์เก่ารายการนี้ในฤดูกาลที่แล้วแพ้ครั้งแรกในรอบเกือบ2ปีแน่นอนแพ้แบบนี้ก็ต้องมีการปลุกใจกันหน่อยโดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชลบุรีบลูเวฟครับ
นะ เราชนะมาเยอะแล้วนะจงภูมิใจกับ ความพ่ายแพ้ของเรานึกออกป่ะ ไม่ต้องไปโทษนี่ไม่ต้องไปโทษกรรมการ นู่นนี่นั่นไม่ต้องเอ้ยเราแพ้แบบสุภาพบุรุษเว้ย
นี่คือเสียงของโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชลบุรีบลูเวฟนะครับก็ออกมากระตุ้นทีมหลังจากที่บลูเวฟครับแพ้ต่อบางกอก ซิตี้นอกจากนี้ยังเป็นการหยุดสถิติไร้พ่ายของชลบุรีบลูเวฟไว้ที่ 43 เกมแล้วนะครับนี่ถือว่าเป็นการแพ้ในฟุตซอลลีกครั้งแรกในรอบเกือบ2ปีเลยทีเดียวครับ ส่วนทางด้านบิ๊กต้นนะครับรังสรรค์ กียปัจจ์ผู้จัดการทีมบางกอก ซิตี้ก็ได้เผยเคล็ดลับในการเอาชนะชลบุรีบลูเวฟว่าก่อนเกมนั้นได้เปิดมือถือโชว์ภาพปลาโลมาให้กับนักเตะทุกคนนะครับได้ดูในห้องแต่งตัวพร้อมกับให้ข้อคิดว่าโลมานั้นอยู่กันเป็นฝูงขณะที่ฉลามเนี่ยชอบฉายเดี่ยวครับหากโลมาเกาะกลุ่มช่วยกันฉลามก็ทำอะไรไม่ได้จนทุกคนนั้นเกิดแรงฮึดที่จะเอาชนะแล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับ และไปปิดท้ายที่โค้ชเอกวิศาล ไหมวิจิตรนะครับได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวว่าได้ลาออกจากการคุมทีม Bangkok BTS เพื่อรับผิดชอบต่อผลงานที่พาทีมแพ้ 3 นัดรวด ถือว่าเป็นโค้ชคนที่ 2 นะครับที่ลาออกต่อจากสืบพงษ์วงสุวรรณของทีมมภาคขอนแก่นครับส่วนโปรแกรมการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีในวันพุธนี้นะครับเวลา 16 นาฬิกาเป็นการพบกันของ 2 ทีมจากเมืองหลวงนะครับ Bangkok BTS จะเปิดบ้านพบกับบางกอก ซิตี้นะครับ